ก็ค่าคัน600 บาทนะครับ อันนี้เราคนที่38อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยปลาแรด โอ้ ตัวเบลอ เอ้ย โดนแล้ว โดนแล้วครับ ครับขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณครับ ก็สวัสดียามเช้านะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะวันนี้ก็เป็น ซีรีส์ตกกระพงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตกกระพงบุฟเฟ่ที่บ่อลุงสอนนะครับ นี่นะบ่อลูกสอนนะไม่ใช่ลุงสอนนะบ่อลูกสอน นี่มากับน้าโต้งแล้วก็น้าตาลนะน้าตาลกำลังมานะ เดี๋ยวยังไม่ได้ประกอบชุดเลยนะครับ เดี๋ยวประกอบก่อน ไปเดี๋ยวมาลุยกันบุฟเฟ่ครั้งที่2เดี๋ยวเรามาดูชุดอุปกรณ์นะครับ ชุดอุปกรณ์วันนี้เอามา3ชุดนะครับ ก็เป็นชุดน้ำเช้านะครับ เป็นรอกสตรีทเอนะแล้วก็คัน ลาพาร่าคอนโวนะครับอยู่ที่ 12-20 นะอันนี้เอาไว้เล่นน้ำเช้านะครับ อีก2คันนึงอีก2คันนี่อันนี้เป็นคันเก็บนะครับ อันนี้เป็นคันโบนกับรอก BF7 นะครับ แล้วก็เป็นชุด spinning อีกชุดหนึ่งนะ คันบาซอนกับรอกลูเวียนะครับ ก็เอาไว้สลับเล่นนะเวลาเมื่อยมือนะนี่ครับก็3ชุด มานี้ ก็น้ำเช้าก็จะเป็นพวก นี่ปลายางหัวจิกนะหัวจิกก็ 7-8 กรัมนะน้ำเช้าก็ประมาณนี้นะอันนี้ผมทำไว้แค่5หัวนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอละ <laughs> ช่วงน้ำเดือดนะ ก็วันนี้ค่าบริการอยู่ที่600 บาทนะครับ แต่คนไม่จำกัดนะที่ดูจากข้อมูลที่เขาแชร์หน้าเพจนะครับ ก็วันต้นวันนี้เป็นวันต้นนะครับ คนก็เริ่มทยอยมานะ ก็เริ่มมาจับจองพื้นที่นะครับ ก็บ่อไม่กว้างมากนะอยู่ตั้งที่ 40-50 เมตรได้นะไม่กว้างนะ สองฝั่งนี้ตีถึงกันเลยนะไม่กว้างนะ เดี๋ยวรอเวลาเท่านั้นนะครับรอเวลา
ดีเตรียมแบงค์ร้อยให้หนูใบหนึ่งมีปะ
อ๋อ
แบงค์ร้อยใบหนึ่งจะได้ทอน500ไงคะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
38
เออประมาณ40
ของน้าตาลอะไร37 ก็ค่าคัน600 บาทนะครับ อันนี้เราคนที่38อ่ะเนี่ยเรา38นะ ตรงนู้นน่าจะมี50คนนะวันนี้ เนี่ย50คนเลยนะ เพราะว่าเราที่38ละมองไปก็ ตรงนู้น10กว่าคน มีทะลุ50กว่า50 60อ่ะ ไป เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ อีกไม่กี่นาทีก็เดี๋ยวได้เริ่มละ เดี๋ยวเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาให้สัญญาณนะ เราเนี่ย เริ่มแล้วนะครับ อยู่ตรงพระอาทิตย์ด้วยนะ มันหันโอ้โดน บ่อไม่กว้างนะตีไม่ต้องไกลมากนะเพราะเราจะฟันพันจากฝั่งนู้นนะ ขึ้นแล้วครับท้ายบ่อขึ้นหนึ่งตัว ยังไม่โดนนะนี่ตาลโดนแล้ว เงียบนะเงียบ อุ้ย ไม่โดนไม่โดน หลุด ถือว่าไม่เดือดมากนะ ถือว่าไม่เดือดนะครับไม่เดือดนะ น้ำเช้าไม่เดือดนะครับขึ้นไม่ถึง10ตัวนะ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะนี่เป็นเหยื่อเล็กๆนะครับเดี๋ยวเอาเป็นปลายางก่อนนะ หัว 3.5 นะครับนี่ปลายาง เพราะว่า น้ำเช้าปลาไม่เดือด น้ำเช้าไม่เดือดเลยขึ้นไม่ถึง10ตัวนะ น่าจะต้องเป็นแบบงานเก็บแล้ว มีข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับน้ำเช้า เดือดไม่เดือดนะถ้าคือน้ำเช้าไม่เดือดปลาก็เหลือเยอะนะครับก็ตกทั้งวัน แต่ถ้าน้ำเช้าเดือดปลาหมดก็ ไม่มีปลาให้เก็บนะ อุ้ โดน ตัวอะไรเนี่ย <laughs> กระโห้เหรอ มันกัด ลงปุ๊บมันเอาเลยอะ เหรอ ใช่ มันไม่ใช่ปลากระพงอะ อย่างตึงเลย อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยปลาแรด ปลาแรด โอ้ย ของดีเนี่ย เข้าเต็มปากเลย ตัวอะไรอะเนี่ย เขาให้มาตกกระพงนะเนี่ย ปลาแรดใหญ่ ปลาแรดครับ แรดใหญ่ ได้ โอ้ ตัวเบลอ อ๋อครับมันจะตายไหมเนี่ยกลัวมันตาย นี่ครับเราได้
นั่นเอาใส่กระชังไว้
เขาให้มาตกปลากระพง ได้ปลาแรดเฉย ก็สรุปนะครับ ได้เป็นเงินนะ พี่เอาให้มาปล่อยบ่อนี้นะโอ้ท่าน ถ้าได้เป็นปลานะ ตัวโคตรใหญ่อะ แล้วนู่น น้ำเช้านะมีแค่นั้นตัวเดียว ไม่มีเลย ลมมันแรง
โดนไปเก็บมา
ใช่มันเกี่ยวมากกว่า
กระพงอ่ะ
ใช่เวลาเหมือนปลามันไม่กัดเลยมันนอนกันปะ ตึกตึกตึกกันเช้าเช้าตรงนี้นะ แต่เห็นนะกัดตรงนู้นน่าดีกว่า ใช่ตรงนี้ โอ้ย โดนแล้ว มาแล้ว100ครับ
โอ้ยปลานิน
โดนแต่ปลาอะไรเนี่ยวันนี้เหรอ
เฮ้ยปลากระพงไอ้เหี้ยมองเป็นปลานิน้กูรั่วเลย
โอ หลอกผมใจแป้วเลยโอ้ มาตกกระพงไม่โดนกระพงเลยเนี่ยโดนแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ โดนแล้วครับ ครับขอบคุณครับ มาแล้วหนึ่งตัวโหหลุดพอดีเลย มาแล้วครับกระพงตัวแรก มากี่โมงวะเนี่ย10 โมงเช้านะครับได้กระพงตัวแรก กออย่างเดียวนะ เนี่ยครับเดี๋ยวเก็บเนี่ยนะไซส์ก็ประมาณโลนึงนะครับ เก็บ นี่ครับนี่ พงบุฟเฟ่ เราลองย้ายมานะ ตอนแรกอยู่ฝั่งโน้นนะครับย้ายมาตรงฝั่งนี้นะ เผื่อปลามันหันหัวมาฝั่งนี้เยอะกว่านะ <laughs> เกี่ยววะ เนี่ยฝั่งนี้คนแน่นๆคือปลากัดค่อนข้างดีนะครับ ตรงนั้นแหละคน เดี๋ยวลองเดินเดินเล่นๆไปรอบๆบ่อดูนะครับเผื่อโดนนะเพราะว่าคนก็มีรอบหมดเลย คนค่อนข้างเยอะวันนี้ โดนอะไรปะ งงอ่ะ ดูดเฉย ใช่ มันกัดเบามากเลย เดี๋ยวยังกดอยู่ แป๊บนึง โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน
จนได้
ก็ได้มาตัวที่สองนะครับ ปลามันกัดแบบ เบาจะจัดเลยนะ กัดแบบมันลงไปแล้วอ่ะ เบาแบบโห
กัดได้ปะยางเหรอ
กัดเบาแบบเบาจะจัดเลยอ่ะ นี่ มาตามมาพอดี ดิ นี่ ลากมาลากมา ไป ตาลตัวหนึ่ง นี่ตาลก็ได้ก็ดีเลย มาปลดมาเดี๋ยวเอาไปเก็บนี่เกี่ยวปะเนี่ยมันเหมือนเกี่ยวจังวะ ตาลเหมือนเกี่ยวเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว <laughs> ตัวนี้ เนี่ยผมว่ามันเกี่ยวปลานิลแน่เลยวะ ไปได้ไหมเนี่ย ต้องโทษทีครับ ปลาอะไรวะเนี่ยปลานิลปะ เกี่ยวหลัง ว่าแล้ววิ่งโหดูดิ
มันวิ่งอย่างนี้เกี่ยวหลังแน่
กลัวหลุดมากเลยเนี่ย ครับโทษทีครับ เกี่ยวหลังเกี่ยวหลัง ปลาใช้หลังกิน
ดึงมา
อยู่ที่ ปลานิลเนี่ยเหรอ
โอ้โหไหนวะเนี่ยเดี๋ยวหลุด
ปลาอะไรนะ
ดึงมาฟ้าดึงมา
พง
เฮ้ยไปไหนอ่ะ โอ้โหเย็ดเท่
โอเคครับขอบคุณครับ ไงล่ะ
เข้าหลังพอดี
ไงล่ะใช้หลังกินก็ได้อะ ปลาบอกไม่ใช่ปลากินแล้ว ตัวที่สามครับ <laughs> ใช้หลังกิน <laughs> จะถือว่าได้แต้มนะใช้หลังกินนะครับ นี่นะตัวที่สามนะครับก็ปลายางติด น่าจะนอนนะ แต่ช่วงบ่ายนะครับกัดค่อนข้างยากผมไม่ได้เปิดกล้องนะ มันกัดค่อนข้างยากนะครับเนี่ย ได้ตัวที่สามมาแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไปเก็บประมาณบ่ายสามนะครับ อีกสักชั่วโมงหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็ต้องพอแล้วนะครับเดี๋ยวต้องกลับสัก4 โมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าได้รอดนะ3 ตัว <laughs> แต่วันนี้ค่อนข้างกัดยากนะเพราะว่าสภาพอากาศแหละวันนี้ลมแรงทั้งวันแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับก่อนหน้านี้มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เลยวันนี้ค่อนข้างเริ่มดีขึ้นแต่ปลาก็น่าจะปรับสภาพไม่ได้นะอยู่ที่วันนะครับแล้วแต่วันนะ แต่วันนี้ปลากัดค่อนข้างยากนะครับแต่ก็กัดเรื่อยๆนะอยู่ที่ใครจังหวะใครจะโดนไม่โดนนะครับมันจะขึ้นเป็นแบบเป็นช่วงๆเป็นจังหวะเลย แบบขึ้นกระจายหมดเลยนะอยู่ที่จุดยืนแล้วนะว่าใครยืนเจอไม่เจอนะ ก็เหยื่อที่เห็นกันประจำอะที่กัดนะครับก็เป็นลักษณะของพวกปลายางนะค่อนข้างจะกัดปลายางดีนะครับ กระดี่ก็เล่นยากนิดนึงนะวันนี้ลมแรง ยกปุ๊บลมมันพัดสายนะมันค่อนข้างยากนะครับ ก็เลยเน้นเป็นพวกปลากอค่อนข้างจะ ดีกว่านะค่อนข้างจะ work กว่านะสำหรับวันนี้นะ ก็ปลายางก็เป็นปลายางเล็กๆนะครับมาสัก 2.3 นะครับหัวจิก3 กรัม 2.5 กรัมนะประมาณนั้นนะ แต่สีที่กัดดีๆอาจจะเป็นพวกสีม่วงๆนะไอเราก็ไม่มีหรอกสีม่วงๆสีม่วงๆอะ สลิมสีม่วงๆอะไรนะครับที่เขานิยมกันนะครับนั่นแหละกัดค่อนข้างดีนะ เราไม่มีนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไว้หาซื้อก่อน เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับก็อีกชั่วโมงนึง ลุยกัน ขออีกสักตัวหนึ่งนะ มีตัวเล็กจังอะ ไ
เอาคอไปเลยเว้ย
ได้มาอีกตัวครับ
มายางเหรอ
ปิดกล้องไปทีเดียวเองผมปิดกล้องไปเมื่อกี้ปลายาง ดำเลมอน น้าโต้งที่น้าโต้งให้มา นี่นะตัวที่สี่นะ
ก็ไม่โดนน้อยปลายาง
นี่ครับมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ตีเล็กเลย เฮ้ยตัวที่สี่ ผมปิดกล้องไปเมื่อกี้เองเรียบร้อยเลยโดนอีกแล้ว อันนี้ครับตัวที่สี่นะ เฮ้ยกัดยากนะครับเปิดกล้องบางทีมันก็ไม่กัดอ่ะมันมากัดตอนปิดกล้อง <laughs> เดี๋ยวเก็บนะตัวที่สี่ ก็สรุปนะครับสำหรับบ่อกระพงบุฟเฟ่ ลูกศรนะก็ได้ไป4ตัวนะครับปลากระพงก็ถือว่า พอตัวรอดนะแต่ว่าวันนี้ปลากัดค่อนข้างยากนะครับก็ ที่ได้ส่วนมากจะเป็นปลายางนะปลายางก่อล้วนๆเลย เนี่ยคนก็ยังอยู่เยอะนะ4 โมงเย็นนะ คนก็ยังหากันอยู่นะ ก็วันนี้เราได้ไป4ตัวแล้วก็เงินอีก100 บาทนะปลาแรด ก็ปลาแรดเขาไม่ให้เอาออกนะแล้วเราก็ได้เขาให้เป็นเงินรางวัลแทนนะเหมือนว่าเป็นปลาเกมนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ